บริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โรงเรียนที่ส่งเสริมทางด้านดนตรีนะคะซึ่งมีวงโยธวาทิตของโรงเรียนนะคะ
ตามมาด้วยขบวนธงชาติไทย
ขบวนค่ะซึ่งมีสาวงามถือป้ายสองท่านนะคะนางสาวประภาพรประเสริฐศิลป์พยาบาลวิชาชีพและนางสาวหัตถยาศรีธโนเจ้าหน้าที่กองฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กาฬสินธุ์ครับ
ภายใต้การนำของท่านนายกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
วันนี้ก็เรียงตามอักษรเลยนะครับกอไก่มาก่อนครับตามด้วยขอไข่ครับ
ใช่
องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
ท่านนายกวัฒนาช่างเหลาค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะเป็นผู้ดูแลค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะมาในชุดสีฟ้า ขาวนะคะดูนักกีฬาแต่ละท่านที่มานี่ไม่ธรรมดานะคะ
ครับวันนี้ทีมจากร้อยเอ็ดก็ไปเยือนทีมสนามอบจขอนแก่นนะครับร้อยเอ็ดพีดีวันนี้ไปเยือนขอนแก่น FC ครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ติดตามมาด้วยขบวนนักกีฬาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
ท่า ใต้การนำของท่านนายกสุริวัลงามอาสา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
ท่านนายกยลดาหวังสุภกิจโกศลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนคร
แม่น้ำโขงนะครับตะวันออก องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารครับ
ท่านนายกวีรพงษ์ทองผาค่ะนายกองค์การบริหารส่วน
จังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันนะครับฝั่งทิศใต้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
ส่วนจังหวัดอุดรธานี นี่จังหวัดใหญ่นะครับ ทีนี้จับสลากร่วมกับหนึ่งในจังหวัดใหญ่นะครับต้อนรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
ท่านนายก การตินันนะคะนายก
ที่ค่อนข้างพร้อมนะครับสีสันสดใส จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ภายใต้การดูแลของท่านนายกเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นการใช้สนาม หลังจากปิดมาชั่วระยะหนึ่งนะคะพี่โต้งคะ
ครับ อยู่ในช่วงของปรับปรุงใหญ่นะครับ
เรากำลังปรับปรุงสระว่ายน้ำเยือนจังหวัดร้อยเอ็ดมา ใช้บริการสนามกีฬาจังหวัดของเรานะคะต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ งานนะคะ ซึ่งลำดับต่อไปจะเป็นพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จในเวลานี้ขอเชิญทุกท่านร่วมยืนพันปีหลวงเป็นเวลา 93 นาทีค่ะ ขอขอบพระคุณ
เรียน ท่านพิชยาสุรสอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส องค์การบริหารส่วนจังหวัดชิงแชมป์ประเทศไทย อบจ.ครับครั้งที่ 1ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กระผม พลตำรวจตรีสิงห์ทองพลลา ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ข้าราชการ บุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ฟุตบอลอาวุโส องค์การบริหารส่วนจังหวัด ชิงแชมป์ประเทศไทยให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ฟุตบอลอาวุโสส่วนจังหวัดชิงแชมป์ประเทศไทยอบจ.ครับครั้งที่ 1ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา 5 อุบลราชธานีและ 11 องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เทศบาลตำบลนิเวศ โรงเรียนกีฬาองค์การ
ครับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเฉลิมขวัญเหล่าตระกูลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสรัญญาสุวรรณพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูในฐานะที่ท่านเป็นประธานสมาพันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และท่านร้อยเอกพงษ์เจตพรกรุณานะครับเลขาธิการสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย แขกผู้มีเกียรติคณะนักกีฬาไปที่ราชการที่กรุงเทพมหานครนะครับผมทำหน้าที่รักษาราชการแทน เฝ้าจังหวัดคนเดียวครับการประกวด นางงามในระดับเด็กเยาวชนและก็ผู้ใหญ่ที่โรงแรมวันโอวันนายกนี่80ยังเป็นนายกได้นะครับไม่เป็นไรอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับแต่ของพระนี่พอ80ทีมต้องพ้นจากของท่านเฉลิมขวัญก็คือกาฬสินธุ์นะครับแพ้ชัยภูมิอย่างฉิวเฉียดนะครับในนะครับผม ถึงแม้ไม่ใช่คนร้อยเอ็ดแต่ผมยืนยันได้ว่าร้อยเอ็ดเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล นะครับโดยเฉพาะกิจกรรมในเรื่องของกีฬาที่มีนักกีฬาช่างชื่อเสียงให้กับจังหวัดแล้วก็เป็นหลักในการพัฒนาวงการด้านการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์ทั้งอาเซียนเอเชีย และในปี 69 เราจะได้เป็นเจ้าภาพเพราะเราต้องการให้ มีนักท่องเที่ยวมีผู้คนเข้ามาเมืองร้อยเอ็ดเข้ามาเยี่ยมเยียนเมืองร้อยเอ็ดวันนี้ก็คุยกับท่านนายกหนองบัวลำพูท่านจะนอนที่ร้อยเอ็ดพกเงินมา 50,000 จะใช้ให้หมดภายในคืนนี้ก็จะดีใจมากเลยนะครับปรบมือให้ท่านด้วย นะครับก็ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนท่านจะเห็นว่าเมืองร้อยเอ็ดเราเป็นเมืองที่มีความสุขเป็นเมืองที่สะอาดท่านจะไม่เห็นถังขยะในเขตเทศบาลนะครับเป็นเมืองที่มีธรรมชาติเต็มไปด้วยความสวยงามและคนร้อยเอ็ด
พบกับทีมอบจชัยภูมิขณะนี้นะครับเป็นทีมอบจชัยภูมิในชุดสีแดงออกนำทีมอบจกาฬสินธุ์ในเสื้อสีชมพู1-0ครับ
นี่เนี่ยสามคนนี่เนี่ย
ทีมอบจ.กาฬสินธุ์ได้ประตูจากหมายเลข3เกรียงศักดิ์คำยุทธาจากการยิงลูกโทษณจุดโทษตีเสมอ1-1ครับ
ผมมาที่นี่แหละร้อยเอ็ด
ประตูจากหมายเลข10ธนาดรจันชีลอง2-1นะครับในช่วงทดเวลาในครึ่งเวลาหลัง ในชุดสีแดงเอาชนะทีมอบจ.กาฬสินธุ์ในเสื้อสีชมพู2
และสนับสนุนให้บริการประชาชนในทุกภาคส่วนรวมถึงให้บริการสนามในทุกมิตินะคะ สิ่งที่จะเห็นต่อไปในอนาคตก็คือลู่วิ่งน่าจะอยู่ในกติกานะคะทุกท่านนะคะแต่มองไปแล้วเหมือนจะไม่น่าจะถึง50